เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
ลึงมือ
เกิดอะไรขึ้น ตัวเมีย ไปทางนี้แทนก็ได้กัน
ไปไหน
ไปทางนี้
พอแล้วครับ
ตกใจหมาครับ
ไปมองว่าอยู่โม่งจุดเด่นแล้วก็กล้าบอกว่าไปได้
นี่นะครับ หอยนะครับ
ไอ้ก้าบอกว่าประตูหัวปิดตลอดเวลา
หอย หอย
ตลอดเวลาจริงเหรอกะ มือเรามา
เกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปทำอาหารกันแทนเนาะ
ลิงเหนือชิบหาย
กำเดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปทำอาหารกันแทนดีกว่าปะ เราไม่ต้องไปทำแม่งละถ่ายคลิปโรงเรียนอะ ถ่ายคลิปทำอาหารอยู่บ้านนั่นดิ
มันรู้สึก บ่ปลอดภัยเนาะกะ
ใช่
แต่ตัวสีดำตัวเล็กๆเมื่อกี้เป็นตัวแม่
เรียนรู้ได้ไง
ก็มึงดูตรงท้องมันอ่ะ
มันไม่มี
มันจับใครมันเหรอ
ตืด
ไม่ได้จับ
แต่ใครนี่มีโอกาสเป็นหมาเมืองเยอะอยู่นะ
เออเรื่องมึง
น้อยกับ
แต่หมาของข้าเป็นบางแก้วบางแก้วแต่มันไม่อย่างพวกมันเท่าหรอก
เออหมายถึงหมาทั่วมึงดูหมา
โอเคเดี๋ยวเราไปตัดภาพ
มึงดูสายพันธุ์หมา
ตอนไปอยู่บ้านเลยนะ
มึงดูสายพันธุ์หมา
อยู่ที่บ้านแล้วนะ
โอ้มันหล่นมาละ
เราจะเดินไปทางนี้กันแทน
ไม่กินน้ำเส้นก่อนละ
หนุ่มหน้าปกิน
เฮ้ย พี่นุ๊กกล้าขอเล่นบอลด้วยกันอ่ะ
เล่นไม่ได้ไม่มีบอล
พี่นุ๊ก
ไหน
น้อย ตายแล้ว เฮ้ยขอไปเลี้ยงได้ก่อน เอาไปเลี้ยงได้ก่อน
ไม่ได้
กล้าขอได้ก่อน
เอาไปดิเอาไปดิ
อุ้ย เออ
เออ
ไปเลย
โดนเหลี่ยม โดนนกเหลี่ยม
โอซาสงสารนี่เชี่ย
ข้ากำลังจะจับแล้วเนี่ย
หอย
โอซาสงสาร
ไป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 ป้อ
ตีนกตีโรงแรมมีนกน้อยแต่หนับอะ
ไปเก็บ บักหน่วยตีหนงมากินน่ะเนี่ย
น้องไปเอามาดิ
ไปเก็บหือหนงไหน หูอยู่ไปเก็บหือไหน
เองก็กะ
ไปเก็บบักหน่วยที่เขาชอบกินเนี่ยบ้าเบน
บักเนี่ย
เนี่ยที่มันอยู่ต้นเนี้ย
เฮ้ยกูยังเห็นเลยไปถอยปะ
โอ้โห มึงตั้งใจบาปขนาดไหนวะ
แม่งนกบนเรือเลยวะเอ้ยไม่ใช่อะเขามองบนเรือเลยวะ
นี่ นู่นนู่นนู่น
ไม่มันมีแบบ
นี่ไง
เต็ม
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยลังนก
เดี๋ยววะกูไม่เห็นนั่นน่ะ ล่างสิวะคุณ
ไม่รู้ว่าล้างหรือเปล่านะ
ก้ามลองทีบดิถ้ามีนกออกมาสมละ ก้ามมาลองทีดิ
เอากินหน่อยดิเบน
เอาสิเป็นหน่อย
เอาซีนเอาหาหน่วย แล้วมึงกินไหม
เอ้ย กิน เฮ้ย โอเค
พอละ ลงมาเลย ตึง อ๋อ ขออันนี้ไปเซ็ตกล้องก่อนนะครับทุกคน โอเคอยู่กับบ้านผมนะครับนี่บ้านผม นี่ห้องนอนผมมืดๆหน่อย เดี๋ยวไปเรียกกันเบนมาเบน เบนมึงเข้าทางข้างหน้าดิน้อง มันไม่รู้ว่าประตูมันเปิดจากด้านนอก
แป๊บกำลังเข้ามา
เบนประตูมันเปิดจากด้านนอกเบน
เปิดเลยแหละ เปิดเที่ยงไงวะ
มันเปิดจากด้านนอกมึงเห็นตะปูไหมล่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ไอ้ก้าวไม่ต้องได้อยู่
นี่ครับทุกคน
อุ้ย
เปลืองหน้าที่ให้กูตัดออกอีก ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด เออปิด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 แง้มแง้มไว้พอ
ไอ้ก้าวคนนี้
กูบอกให้ไปเข้าทางประตูหน้าก็ไม่เข้า
กินเลยนะ
ไปเอารองเท้าออกไปเดี๋ยวปิดเอง
ได้เงินมาตังกูสิ มึงยกมาทางหาได้เหรอวะ
เออ
ไอ้เหี้ยตั้ม
บายวันนี้เราจะทำอาหารอะไรกิน
เอาหมด
โอเคมะม่วงก่อนมะม่วง
วิ แม่มึงจะเล่นน้ำเหรอ
ให้สิ
ปะ น้ำปะ
ปะ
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 ไอ้กำไปอ่ะ
เดี๋ยวต้องทำอาหารกินก่อน
แต่กูจะต้องเตรียมเกี๊ยวไม้ไปกินไหนอีก
โอ้โหเหี้ยมะยมเยอะจังวะ
ต้องทำไมต้องเก็บเลย
เฮ้ย ได้ของดีแล้วว่ะ
มันไป
ไปเอาอันนู้นมาไปเอาไอ้อันนู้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 นอันที่พี่เก็บมาไอ้กำไปล้างมือไอ้เบนไปล้างมือ
โอเคมึงถามมึงตอบกูกันดิ น้ำเปล่า
ได้ได้ได้ล้างมือข้างนอกดิกำมาเอายาบ้าแล้ว
กูล้างน้ำ
นี่ครับ ผมเซ็ตกล้องมานะดู
เลยวะ
ถ้าผู้ติดตามผม50เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดเปิดหน้า
แต่มันเปิดหน้าอยู่นั่นหรอวะ
ก็ใช่ไงแต่จะรอ50คนก่อน
แต่มึงยังไม่ได้เปิดหน้าเหรอ
ไปเอาจานมา
ก็มึงเปิดหน้าเหรอ
ยัง เปิดแค่บางตอนนิดหน่อย
ตอนแล้วมึง
ไปเติมน้ำเติมน้ำ
ไม่ใช่พิกาดังเลย
นี่นะครับ
อันเนี้ยเอาไปทำเป็นตะขอได้ไหม
ได้แต่มึงทำเป็นก็ล่ะ
ไม่เป็น
เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับกล้องแกะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับกล้องขึ้นสูงสูงอีกสักนิดหนึ่ง
ไอ้ก้าวมึงปีนต้นไม้เป็นอ่ะ
ฮะ
ไปสอยมะม่วงข้างในดิ
โอเค โอเคครับทุกคนเสร็จแล้ว
ไปใส่มะม่วงข้างใน
มะม่วงอยู่หน้าบ้านแปลมา
ไอ้ก้าวแบมาดิ
หน้าบ้านใคร
หน้าบ้านพี่เนี่ย
เหรอ
ไปขโมยมาจากหน้าบ้านไอ้กัมอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยแต่ผมมีแค่มะนาวนะ
มีอยู่ไป
มะม่วงบ้านผมอ๋อมะม่วงบ้านผมมีอยู่
ฟัก เออเอาหน้าบ้านก้าว
ลูกใหญ่แล้วปะแล้ว
เอาหน้าบ้านก้าว
ไม่เอาหน้าบ้านกูเบน
เออเอาอะไรไอ้ก้าว
นั่นน่ะอยู่นั่นน่ะ
ไปนะ
โอ้พวกมึงจะไปไหนไกลกันวะ อยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ขโมยมาจากบ้านครับ โอเคครับทุกคน ผมขอโทษที่หายไปออกไปนานนิดหน่อย นี่นะครับเม็ดมันจะเป็นสีม่วงนะครับ เฮ้ย
ลูกน้อยกินมาได้
กินได้
มันเป็นยา
ขอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคมาต่อแล้วนะครับ
ต้องบอกผมมา
ไปทำน้ำจิ้มรอเป็น
ไอ้ก้าวมึงทำดิ
โอ้ยกำแม่งทำไม่เป็นหรอก เดี๋ยวกูทำเอ้ยไม่ต้องมันมีถ้วยใหม่อยู่เนาะ
เอาเลยไหมนะ
เออ มึงไปอยู่แอฟริกาใต้ที่ไหนมาเนี่ยกำรออยู่นิ่งๆ
อยู่ประเทศไทยเว้ย ไอ้ก้าว ไปหาผงสกิบบิลี่มา
เอาดีๆ
เอาดีอ่ะ
ผงอะไร
รสดี
รสดีก็นี่เนาะ
เออครับ
วันนี้อยู่กับรายการทำอาหารนะครับ
มึงไปเอานกว่านมาต้ม เออไปเอามา
อาหารกินว่างๆนกน้อยต้ม
มึงก็โหดไล่เกิน
หมดไล่บ้านมึงไม่ขนาดทีมึงไม่ต้มหมากินเลย
กำไปกินหมามาเหรอ
ผมไม่เคยกินหมาครับ
ใช่
ถึงว่าเลยทำไมหมาอยู่ในปากเยอะ
ไม่ใช่ ไอ้กั้มมันชอบหัวเนาะเฮา
หู
ใส่น้ำเชื่อมเหรอ
ใส่หอมเหี้ยอะไรน้ำเชื่อมน่ะ
กูใส่ยาพิษเพื่อมึงกินเพื่อมึงกินเพราะอะไร
เฮ้ยอันนั้นน้ำตาลเนาะ
เกลือ
รู้ได้ไงอ๋อ
มันไม่น้อย
มึงไปเอาหลักสูตรนี้มาจากไหนวะ
เอามาจากบิ๊ก
โอ้โหเจริญแล้วกู
ใช่ เอาไอ้กั้มเอาไปกินเล่น
เอาเก็บไว้ดิ
เอากินเลย เอ้ารสดีอ่ะ
ขอปรับกล้องสักนิดหนึ่ง
คุณรสดีมาแล้ว
ความจริงเรากินตอนเขากินเขาจะที่ใส่ดี
ขอปรับกล้องสักนิดหนึ่ง
ผม ชื่อ รสดีนะครับทุกคน
เขากินรสดีบ่อยๆเขาจะเป็นคนดี
กูนึกว่าจะเป็นคนชั่ว
รสดีบ่อยๆแต่กลายเป็นคนดี โอ้โห
เราต้องใส่น้อยๆเพราะว่ามันจะคนดี
อ่ะ
ใส่เยอะดิ
เพราะ เราเป็นคนดี
อือฮะ
ใส่เยอะๆหน่อย
ไม่งั้นมันไม่ดี รสดี
ไปหาที่นั่งไปกับ
ไอ้ก้าวมานี่ก่อน มาดิ
อู้ มันไงวะ
พับพับพับเรามัด
เออ ใส่พริกหลายก่อน
ใส่หมดนั่นแหละ
โอเคได้
<laughs> ไม่ใช่ พอแล้ว
โอเค
มึงใส่หายอะไรเยอะวะ โอ้บิน
กูผิดตาย
มึงต้องกินด้วยนะเว้ยเบน
ฮะ
มึงต้องกินด้วยนะเว้ย
ใครจะมากิน เดี๋ยวเพิ่งไอ้ก้ากินเขาแหละ ถ้าบาลัมเดี๋ยวถ้ากล้าเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวหามสงสาร น้อยกับใช่
พวกมึงก็ไม่คิดว่าจะเอาคนเบาๆกินก่อนเนาะ
เพื่อไอ้กำพ่อไอ้กำอยู่นอนสุด
อื
ตอนตายจะได้บ่เสียดาย
ม
ใช่ แม่มันจะมาด่าเราว่าเอ้ยทำไมพวกมึงทำกับพวกกูแบบนี้
ไม่ใครผมสุดกิน
กินกู
มึงเอาอย่างนี้เลยเหรอเอางี้ดีกว่าใครอ้วนสุดกินมึง
เหมือนตัวเองบอกวันเนาะ
ไม่อ้วนครับ
แต่อ้วก
ไม่ ดูนะ ไอ้เบน ไอ้ภูมิ
อุ้ยขอโทษพี่
ไอ้ภูมิน้ำหนักน้อยกว่ากูใช่ไหม แต่มันอ้วนกว่าไง
แสดงว่ามันอ้วบ ไอ้ก้ามึงน้ำหนักเท่าไหร่
คิดว่าจะ
42ไอ้ก้าล่ะ
98
โอเคไอ้ก้ากินก่อน
ไม่ถ้าคนอ้วนกินก่อนใช่ไหมมันจะหามส่งโรงพยาบาลยาก
อ๋อ
ต้องให้คนลองอ้วนกินก่อน
ผมมันเบานะพี่
ไม่เอาเอาอ้วนเนาะเบน
เออเอาอวบ
เอานั้นมา
เอาอวบไอ้ก้ำไอ้ก้ำอวบไปไอ้ก้ำกิน
ทุกคนครับเสร็จแล้วนะครับดู
ไอ้
ไปนั่งโต๊ะจัดการนั่งโต๊ะ
อันนี้เก้าอี้
เออเก้าอี้ก็ได้ ขอเสร็จ โอ้ยทำไมกูต้องเสร็จ กว่าจะเซ็ตกล้องนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะกว่าจะเซ็ตกล้องนี่มันลำบากนะทุกคนรู้ไหม
ยังเห็นมาตังกู
ขอเซ็ตกล้องก่อน เอากินเลยกินเลย
เฮ้ต้องโก
ไอ้ก้ำ ไปมึงกินเถอะ
กัน ช่างมันเถอะกินเถอะ
เออเอา
ไปเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟไปเปิดไฟก่อน
โห
อย่าเปิดอันนั้นสวิตช์ข้างนอก ไฟช็อตมึงได้นะเว้ย นี่ อู้เปิดไฟแล้วสว่างขึ้นมาทันทีเลยครับทุกคน
เดี๋ยวไปกินเถอะ
โห
ปิดเอ้ยเปิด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 
อ่ะเหี้ย
พริกก็เยอะเกิน
จะอันกินเซนแล้วก็เอานี่เทฟางบนไป
มันอร่อยมากเลยครับทุกคน
กูต้องยืนไว้เดี๋ยวเห็นหน้ากูไอ้เหี้ย ต้องถ่ายพิเศษกำเว้ย
ว้าว
นี่ เฮียอะไร
เอาอย่าง
อ๋อมันจะได้ที่เย็นนะ
เดี๋ยวกินก่อน ตะกี้ไม่มีใครเห็นหรอกครับ
มีเบนเห็น
อุ้ยขอโทษนะพี่
เร็วๆดิ
พี่เอาก่อนเลย
จะขอโทษทำไมกูหยิบแล้ว
อ๋อ
เออกูลืมไปเมื่อคืนกูหันเมื่อคืนกูทำหมูข้าวคั่วเอ๊ะ